ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คุณนายชน Story Podcast ช่องที่เป็นแค่เรื่องเล่า หรืออาจจะเป็นเรื่องจริงไม่มีใครรู้ มาร่วมหาคำตอบได้ที่ช่องคุณนายชน Story Podcast แห่งนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันได้มีโอกาสได้ไปนั่งอยู่ในวงสนทนาที่ดิฉันไม่คาดคิดว่าจะมีโอกาสได้รับฟังบทสนทนาที่บีบหัวใจได้ขนาดนี้ ได้มีโอกาสได้ไปเจอเพื่อนที่เขากำลังเจอปัญหาใหญ่ในชีวิต ซึ่งถ้าเขาไม่บอกออกมาเราก็คงไม่รู้ เราคิดว่าชีวิตเขาปกติราบรื่นดีไม่มีปัญหา ดูเป็นคนสบายๆ ไม่คิดอะไร เป็นคนง่ายๆ ในความสบายๆง่ายๆของเขานั่นแหละค่ะ ทำให้เขาถูกเอาเปรียบ บางทีการเป็นคนดีเกินไป มันก็ทำร้ายตัวเราได้เหมือนกันนะคะ การยอมอดทน การมองคนไม่ขาด คิดว่าคนอื่นคิดอย่างที่เราคิด ใช้ความดีของเราวัดค่าความดีของคนอื่น ซึ่งในอดีตดิฉันก็เคยเป็นค่ะ ค่อนข้างจะเข้าใจความรู้สึกเพื่อนคนนี้ดี ชอบคิดแทนคนอื่นไปเสียหมด เห็นอกเห็นใจคนอื่นไปทุกอย่าง ให้ความสำคัญกับคนอื่นก่อนเสมอ ก่อนที่จะคิดถึงตัวเอง ยอมทำทุกอย่างเพื่อให้ใครมายอมรับ เมื่อได้มารับฟังเรื่องราวของคนอื่นบ้าง เรื่องของดิฉันก็ที่เคยเผชิญมา ก็กลายเป็นเรื่องเล็กไปเลยค่ะ ดิฉันแค่เจอปัญหาเด็กๆค่ะ ปัญหาความอิจฉาริษยา ปัญหา ถูกเอาเปรียบ แค่ไม่ชอบขี้หน้า แค่หมั่นไส้ แต่คนอื่นที่เขาเผชิญมาคือปัญหาใหญ่ ปัญหาของผู้ใหญ่ ปัญหาชีวิตจริงๆ ส่งผลต่อชีวิตจริง มีผลต่อชีวิตเขาจริงๆ ไม่ใช่แค่ผลกระทบแค่เขาคนเดียวนะคะ มันยังกระทบไปถึงครอบครัวเขาอีกด้วย ทำให้ครอบครัวของเขาเกิดปัญหาใหญ่ เขาเกือบจะทำร้ายตัวเองไปแล้วด้วยซ้ำ เกือบจะใช้ความตายมาแก้ปัญหา ดิฉันนั่งฟังด้วยความเข้าใจค่ะ มีคำพูดนึงค่ะ ที่เขาส่งออกมาทำให้ดิฉันได้ขบคิด เขาบอกว่าเขามีความเชื่อที่ว่าทำดีแล้วได้ดี แล้วเขาก็ถามออกมาด้วยว่าไหนล่ะได้ดี คนดีเป็นคนดีแล้วต้องเจอแบบนี้ด้วยหรอ คำถามของเขาทำให้ดิฉันคิดถึงตัวเองขึ้นมาเหมือนกันค่ะ เพราะดิฉันก็มีความเชื่อแบบเดียวกันอย่างที่เขาคิด มันอาจจะเป็นบทเรียนราคาแพงที่เขาต้องจ่ายค่ะ บทเรียนที่ว่า เป็นคนดี ใช่ค่ะ เป็นคนดีได้ แต่คุณต้องดีให้ถูกคน คุณต้องดีกับครอบครัวของคุณเอง ไม่ใช่ดีกับคนทั่วโลก แต่ละเลยครอบครัวตัวเองไป การมองคนไม่ขาด เป็นเรื่องที่อันตรายมากเลยนะคะ ทำให้ต้องจ่ายเงินจำนวนมาก เพื่อจะได้เห็นโฉมหน้าที่แท้จริงของคนที่เรากำลังคบอยู่ ทุกบทเรียนล้วนมีค่าที่ต้องจ่ายเสมอ อาจจะต้องจ่ายเป็นเงิน หรือจ่ายเป็นการกระทำ จ่ายเป็นเวลา ถ้าเรายังสังเกตคนที่อยู่ตรงหน้าเราไม่ได้ เรามองไม่ออกกับสิ่งที่เขาแสดงออกมาให้เห็น สังเกตจากการกระทำของเขาได้เมื่อไหร่ค่ะ เราก็จะเข้าใจว่าเขากำลังพูดอะไร โดยที่เขาไม่ต้องเปิดปากออกมาเลย เราจะรู้ว่าเขาคิดอะไรจากการแสดงออกมา จากสิ่งที่เขาทำไม่ว่าจะเป็นสีหน้าท่าทาง หรือแม้แต่กระทั่งแววตาที่เขาส่งออกมา แต่กว่าที่เราจะเข้าใจได้ ก็ต้องมีราคาที่ต้องจ่ายค่ะ อาจจะยอมจ่ายเป็นการถูกเอาเปรียบบ้าง การปิดปากเงียบบ้าง แต่ว่าเราอยากรู้และเข้าใจเขาแบบไหน ดิฉันไม่กล้าที่จะพูดอะไรมาก ไม่กล้าที่จะแนะนำ เพราะดิฉันคิดว่าเวลานี้สถานการณ์แบบนี้เขาคงแค่อยากมีใครสักคนรับฟัง แค่อยากมีใครมานั่งฟัง คงยังไม่พร้อมที่จะมีใครมาแนะนำอะไรให้ เขาคงแค่ต้องการกำลังใจ เขาคงแค่อยากบอกเล่าความเจ็บปวดออกมา แค่อยากระบาย แค่มีใครสักคนมานั่งฟังให้กำลังใจก็พอ เขาแค่อยากบอกว่าเขากำลังเผชิญอะไรอยู่ เป็นเรื่องที่น่าแปลกนะคะ ที่ดิฉันคิดว่าจะดีแค่ไหนที่เราสามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ คนส่วนใหญ่นะคะ เวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นกับชีวิต ก็มักจะมองหาแรงบันดาลใจจากคนอื่น มองหากำลังใจจากคนอื่น มันคงดีมากนะคะ ที่เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ ทุกอย่างเป็นไปได้ค่ะ ถ้าเราไม่ยอมแพ้มัน ทุกเรื่องที่เกิดขึ้น ทุกความสิ้นหวังที่เราเจอ ทำให้เรามีพลังขึ้นมาใหม่ แล้วมันก็มีคำถามผุดขึ้นมาในหัวของดิฉันอีกหนึ่งคำถามค่ะ ว่าเราสามารถเป็นกับกำลังใจให้กับคนอื่นได้ไหม เราจะเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้หรือเปล่า หรือว่าต้องรอคอยกำลังใจจากใครตลอดเวลา จริงๆแล้ว เราเองก็สามารถเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนอื่นได้ เป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้นะคะ จากประสบการณ์ของเราที่เดินผ่านมา เคยหกล้มผิดพลาดสิ้นหวังมานับร้อยนับพันครั้ง น่าจะนำมาเป็นแรงบันดาลใจ อาจจะไม่ได้ยิ่งใหญ่เท่ากับคนอื่น แต่เชื่อเถอะว่าถ้า ถ้าเกิดว่ามีใครที่ได้รู้จักเราจริงๆ รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเรา รู้จักเส้นทางเดินที่ผ่านมาของเราทั้งหมด เขาอาจจะไม่เชื่อด้วยซ้ำว่าเราเคยเจอกับอะไรมาบ้าง คนอย่างเราจะผ่านเรื่องราวที่มันแย่ๆมาได้ โดยที่ไม่ตายไปเสียก่อน คงไม่มีใครเชื่อว่ามีมนุษย์ใจร้ายที่กล้าทำร้ายคนอย่างเรา ทั้งๆที่เรามีจิตใจที่งดงาม และนั่นแหละค่ะ คือจุดอ่อนของเรา กลายเป็นจุดอ่อนของเราที่ทำให้คนเอาเปรียบได้ หลายครั้งเราก็กลายเป็นเหยื่อ ทำตัวเป็นเหยื่อ คงเพราะขาดการวิเคราะห์ไตร่ตรอง มองคนไม่ออก ดูคนไม่ขาด โลกถึงต้องส่งคนแบบเดิม มาให้กับเรา ซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพื่อให้เราได้เรียนรู้ เพื่อทำให้เราเห็น เพื่อทำให้เราสังเกตได้ คนส่วนใหญ่มักบ่นอยู่เสมอ ว่าชีวิตฉันต้องเจอกับคนแบบนี้ ทำไมต้องเจอกับคนแบบนี้ ใช่ค่ะ จนกว่าเราจะทำความเข้าใจกับมันได้ หันกลับมาสู้กับมันอย่างเข้าใจ ค่อยๆมองมันอย่างที่มันเป็น ภาพมันจะค่อยๆคมชัดขึ้นเรื่อยๆจากเดิม เราจะมองคนออกมากกว่าเดิม เราจะสามารถวางตำแหน่งคนที่เข้ามาในชีวิตเราได้อย่างถูกต้อง ในอดีตเรามองแค่ตัวเองค่ะ เห็นความเป็นตัวเอง แล้วยังใช้ความเป็นตัวเองนะคะวัดคนอื่น พยายามเห็นอกเห็นใจคนอื่น พยายามทำตามความต้องการของคนอื่นจนสูญเสียความต้องการของตัวเองไป คนอื่นถึงมองไม่เห็นเรา มองไม่เห็นความเป็นตัวเรา มองไม่เห็นคุณค่าในตัวเรา ซึ่งไม่ใช่เรื่องแปลกที่เขาจะเอาเปรียบเราได้ มาถึงวันนี้ดิฉันเพิ่งเข้าใจความหมายนี้ค่ะ ดิฉันก็เข้าใจได้ว่าเมื่อคนเรายังไม่ถึงเวลาที่จะตระหนักรู้ เราก็จะไม่สามารถมองเห็นตัวเองได้เลย เราจะยังคงมองไม่เห็นความต้องการของตัวเอง จากการเฝ้าสังเกตว่าเป็นเพราะสาเหตุใด คนอื่นถึงมักด้อยค่า มักที่จะด้อยค่าตัวเราอยู่บ่อยๆ อันนี้จากประสบการณ์ของตัวเองเลยนะคะ ดิฉันคิดว่าจนกว่าเราจะถึงที่สุด เราจะเจ็บปวดที่สุด เราถึงจะเข้าใจได้ และนั่นแหละค่ะ ความเจ็บปวดของคนเราก็ไม่เท่ากัน ความรู้สึกเจ็บปวดของแต่ละคนก็ไม่เท่ากัน ในตัวเราอาจจะแค่โดนทำร้ายจิตใจ แค่มีใครสักคน ส่งคำแรงๆออกมา ก็สามารถทำให้เราน้ำตาไหลออกมาได้แล้ว แค่มีใครสักคนไม่เห็นค่าในตัวเรา ละเลยในตัวเรา ก็สามารถทำให้หัวใจของเราร้องไห้ได้แล้ว ถูกทำร้ายได้แล้ว จึงไม่ใช่เรื่องแปลกที่ใครบางคนสามารถอดทนต่อการเอาเปรียบ อดทนต่อความยากลำบาก ทนต่อการถูกหักหลังโดนหลอก ทนต่อคำพูดแรงๆได้แบบสบายๆ มนุษย์เราทุกคนมีความสามารถ ที่จะหาข้ออ้างเพื่อให้ตัวเอง รู้สึกเจ็บปวด รู้สึกอับอายได้ไม่เท่ากันนะคะ บางคนเขาอาจจะมีข้ออ้างมากมายเป็นโกดัง เพื่อมา support ความเจ็บปวดให้กับตัวเองได้ ทำร้ายฉันมาเถอะ ฉันไหว ฉันรับได้ ฉันมีคำพูดที่จะมาเสริมพลังให้กับตัวเองเพื่อจะให้ทำให้ตัวเองยิ้มได้ ยังมีพลังให้เธอหลอกลวงได้อีกมากมาย <laughs> ใส่มันเลย มีอีกไหม คำพูดหวานๆของเธอที่มันจะมาหลอกฉัน บางคนก็รับได้ทุกสิ่งทุกอย่าง ถึงแม้จะรู้ว่ากำลังโดนหลอก จนกว่าเขาจะถึงที่สุดค่ะ เขาจะรู้ตัวเองว่า ตรงไหนที่เขาไหว เขาจะบอกตัวเองว่าไหวหรือไม่ไหว รู้สึกว่าตัวเองพอแล้วเท่านั้น บางทีเราอาจจะต้องยกมือไหว้ในความสามารถของเขาเลยนะคะ ที่อดทนต่อการถูกทำร้ายได้ ถ้าเรารู้ว่าเขาต้องอดทนกับอะไรมา ในความเป็นเราคนที่อ่อนแอร้องไห้เก่งเสียใจเร็ว ซึมซับกับความเจ็บปวดได้อย่างรวดเร็ว อาจจะไม่เข้าใจคนที่เขาอดทนได้ คนที่เขามีโกดังข้ออ้างมากมายที่จะรักษาตัวเองเมื่อโดนหลอก เมื่อโดนทำร้าย บางทีเราอาจจะแค่เด็ก อาจจะเป็นเรื่องเด็กๆสำหรับเขาก็ได้ ทุกวันนี้ดิฉันไม่กล้าที่จะไปตัดสินใครอีกเลยค่ะ เราไม่มีทางรู้เลยว่าเขาเจ็บปวดมากน้อยแค่ไหน ถ้ามีใครสักคนจัดการแข่งขันความเจ็บปวด แข่งขันประสบการณ์ความเจ็บปวดขึ้นมา เราอาจจะต้องไปยืนอยู่ปลายแถวก็ได้นะคะ บางครั้งเราอาจจะแค่ไม่เท่าทัน ดูไม่ออกว่าใครใจร้าย ข้างในใจเขาร้ายกาจแค่ไหน เราไม่มีทางรู้ว่าคนอื่นเขามีปัญหาอะไรอยู่ กำลังวางแผนอะไรอยู่ในใจ ต่อหน้าเราเขาอาจจะทำเป็นสบายดี ในใจเขาอาจกำลังเจ็บปวดร้องไห้อยู่ ตัดสินใครไม่ได้เลยจริงๆนะคะ การที่เรา นำแรงบันดาลใจของเรามาใช้ เพื่อทำให้คนอื่นเกิดแรงบันดาลใจได้ คือดีมากเลยค่ะ รู้สึกดีมากเลยที่ได้ช่วยให้ใครรู้สึกดีขึ้นมาได้ อาจจะเป็นแค่คำพูดเพียงเล็กน้อย ทำให้เขาเกิดมีกำลังใจขึ้นมา ทำให้เขารู้ว่าใคร คนที่ควร ให้ความสำคัญ ทำให้เขารู้ว่าครอบครัวเท่านั้นที่รักเขาที่สุด ทำให้เขารู้ว่าบทเรียนครั้งนี้ที่เขาจ่าย คือบทเรียนที่ราคาแพงที่สุดในชีวิตเขา เมื่อเขาเยียวยาทุกอย่างได้ เมื่อทุกอย่างคลี่คลายเบาลง เขาจะขอบคุณตัวเอง จะขอบคุณครอบครัวของตัวเองที่ยังคงอยู่กับเขา ขอบคุณตัวเขาที่ไม่ทำร้ายตัวเองในวันนั้น แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะ บทเรียนในชีวิตที่เคยจ่ายราคาเท่าไหร่ บางคนอาจจะต้องจ่ายด้วยชีวิต บางคน อาจจะจ่ายแค่เป็นเงินทอง บางคนก็อาจจะจ่ายเป็นความสัมพันธ์ของครอบครัว บางคนอาจจะจ่ายแค่เวลา ไม่ว่าบทเรียนที่คุณเจอมาจะจ่ายมากน้อยแค่ไหน ก็ไม่สำคัญเท่ากับ คุณจดจำมันได้มากน้อยแค่ไหน และนำมันมาเป็นบทเรียนได้มากแค่ไหน เชื่อว่าทุกคนทุกๆบทเรียนที่เคยจ่าย จะทำให้เกิดประโยชน์ได้ เกิดประโยชน์ ให้กับตัวเราได้ ถ้าเราเก็บมันมาคิด และทบทวนกับมันอย่างถี่ถ้วน เป็นกำลังใจให้กับทุกๆคนทุกๆท่านนะคะ ได้เรียนรู้ชีวิตไปพร้อมๆกัน ดิฉันอาจจะไม่ได้พูดถึงรายละเอียดมามากนัก เพราะไม่ใช่ประสบการณ์โดยตรงจากชีวิตตัวเอง แค่อยากมาบอกเล่าถึงความ ประทับใจเล็กน้อยที่ได้โอกาสเป็นกำลังใจให้กับคนอื่นได้ ถึงมันอาจจะเป็นคำพูดเล็กๆน้อยๆ แต่ก็เชื่อเถอะค่ะว่ามันมีค่ามากสำหรับคนที่อยากได้กำลังใจในตอนนั้น ส่วนคนที่ไม่ต้องการเขาอาจจะคิดว่าไร้สาระ แต่สำหรับตัวดิฉัน คนที่เคย เจอเรื่องแบบนี้มา คนที่เคยอ้อนวอนขอกำลังใจกับคนอื่นมา ทำให้ดิฉันคิดว่า มันมีค่ามากเลยนะคะสำหรับไหล่ของใครบางคนที่ให้เรายืมพิงในวันนั้น ขอบคุณนะคะ ที่เข้ามารับฟัง ขอบคุณนะคะที่เข้ามาติดตามสำหรับ อี พี นี้ลากันไปก่อนเท่านี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ